ค่ะ วันนี้ เดี๋ยวจะพาเดินทัวร์วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ แต่
บรรยากาศในวัดก็นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ น่าจะเป็นวันหยุดคนไทยน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเกาหลีนะคะ จีน พระนอนตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ องค์ท่านก็จะเป็นสีขาวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สำหรับวัดใหญ่ชัยมงคลก็เป็นวัดสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อตั้งขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางของศาสนศึกษาและการฝึกอบรมพระสงฆ์ในสมัยนั้นค่ะ และวัดนี้ก็มีเจดีย์ใหญ่ที่โดดเด่นแล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากเลยก็คือเจดีย์ชัยมงคลนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชแห่งพม่านะคะ เจดีย์นี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระองค์นั่นเองค่ะ
ไป ตอนนี้เรา <coughs> มาดูเจดีเปล่า มาดูนักท่องเที่ยว
มาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งทีไม่ขึ้นเจดีย์ชัยมงคลคงจะไม่ได้นะคะ คุณแฟนก็กลัวความสูง ไอเราก็เชียร์ไม่พัก
กำลังปีนขึ้นไป ถึงแล้ว
ห้ามโยนเหรียญนะ
อ๋อ
Don't drop money
เหนื่อยมาก
ไม่ค่ะ
คน มัน ตรงนี้ขึ้นได้นะคะ แวะถ่ายรูปเมื่อกี้ไม่มีคนก็เลยถ่ายกันได้แบบ
ฮะ
2-3 ช็อตนะคะ คุณแฟนเดินนำก่อนเลย
ทำไมต้องให้ดูเดินนำด้วยดูกลัว
เอา ถ่ายวิดีโออยู่เด้
ดูความสูงอะ ดูอยู่
เป็นไงบ้างคะ
กลัว ก็กลัวความสูงเฉยเลย มาวัดแรกนะครับ ด้วยความเหงื่อแตก
อย่างร้อนเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่
ที่ไหนครับต้องพาต้องบอกให้คุณเมียบอกเลยครับ
วัดต่อไปค่ะ
A few minutes later.
ก่อนจะไปวัดถัดไปนะครับ เราแวะมาเติมพลังกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานครับผม สำหรับร้านนี้นะครับได้รับรางวัลมิชลินสตาร์ตามป้ายที่อยู่หน้าร้านนะครับ โชคดีวันนี้เรายังมีที่นั่งให้ได้รับประทานกันอยู่นะครับ เข้ามาในร้านแล้วเราก็ขอดูเมนูกันสักครู่นะครับ คุณแฟนพามากินนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานมา3รอบแล้วผักหวานหมดทุกรอบ
A few minutes later.
อันนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งวันนี้นะคะ มีต้มยำขาไก่ไก่ทอด อันนี้ยำผักหวาน
อย่างเนื้อ
ผักหวานเนื้อแล้วก็พะแนงเนื้อ พะแนงเนื้อ ว้าว ผัดผักหวานค่ะ เฮ้ยมือสั่น อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะสับๆไปเลย เดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะ เริ่มจากผักหวานก่อนแล้วกัน อืมอร่อยค่ะ ไม่ขมเลยอ่ะ อร่อยมาก มันคือผัดผักหวานผัดน้ำมันหอยนะคะพอมันใส่เนื้อมันก็มีกลิ่นเนื้อด้วยหอมหอม คุณแฟนน่าจะชอบนะ อร่อย
อืม อร่อย
ค่ะ
อืม
จริงอร่อยจริง
A few minutes later.
วันนี้เราอยู่ที่วัดมหาธาตุนะครับ
วัดมหาธาตุ เป็ นวัดที่มีเศียรพระอยู่ตรง
ในรากต้นไม้
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นกิมมิคของที่นี่เลย
เราไปดูตรงนี้นะครับ ค่าเข้าชาวไทย 10 บาท
<laughs> จริงป่ะ
จริงครับ
อันนี้ค่ะ สองใบ
ใบละ 10 บาทหันผิดด้าน
หันด้านอีกด้านหนึ่งด้วยครับ ครับ อ๋อมีร่มให้ยืมด้วย
ว้าวเอาไหมคะ
Mew หยิบร่มมาพอดีอันก็ได้ครับ อันเดียวก็พอ
มีร่มให้ยืมด้วย
จีนเกาหลี
ห้ามใช้โดรนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นหลัก
วัดใหญ่ชัยมงคลจะคนเยอะกว่านี้ค่ะ วุ่นวายกว่านี้อันนี้ก็จะสงบหน่อย
ใช่
เขาต้องนั่ง อ๋อนี่ไง ว้าว และจุดถ่ายรูปยอดฮิตก็คือเศียรพระที่อยู่ที่รากไม้นะคะ นักท่องเที่ยวก็ต้องระมัดระวังไม่ให้นั่งค้ำเศียรพระท่านนะคะ ทางนี้ก็เลยขอความช่วยเหลือให้พี่ไกด์ช่วยถ่ายรูปเราสองคนให้ค่ะ สำหรับวัดมหาธาตุก็เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญมากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ ก่อตั้งขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว จุดเด่นที่หลายคนรู้จักก็คือเศียรพระพุทธรูปที่โผล่ออกมาจากรากไม้ใหญ่ เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยมนต์ขลัง ที่นี่ยังเคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุในสมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาวัดถูกทำลายลงในช่วงสงครามกับพม่า ทำให้เราสามารถเห็นซากปรักหักพังที่ยังคงบอกเล่าเรื่องราวในอดีตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ วัดมหาธาตุทั้งสวยงามและสงบมาก เราสองคนขอชักภาพกันสักหน่อยนะคะ
One eternity later.
และวัดสุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันก็คือวัดพระศรีสรรเพชญ์ต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของเรานั่นเองค่ะ สวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วัดพระศรีสรรเพชญ์ก็มีค่าเข้าชมนะคะสำหรับคนไทยก็ 10 บาทนะคะ ราคาเท่ากับวัดมหาธาตุเลยนะคะ อันนี้เราก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่าบัตรน่ะเหมือนกันทุกประการค่ะ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่ตาปั๊มนะคะว่าเราเข้าวัดไหนเขาก็จะปั๊มตานั้นให้
รูปตรงนี้
อืม นี่ไง
อืม สวยมาก ประเทศไทยดีที่สุด
วัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดนี้เคยเป็นวัดหลวงที่สำคัญที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ในเขตพระราชวังหลวง และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้น จุดเด่นที่ใครๆก็ต้องหลงใหลก็คือเจดีย์ใหญ่3องค์ที่เรียงรายอย่างสง่างาม บ่งบอกถึงความประณีตของศิลปะและสถาปัตยกรรมไทยโบราณ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็สงครามได้ทำให้วัดนี้กลายเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว แต่ความยิ่งใหญ่และความสวยงามยังคงสะท้อนอยู่ในทุกซอกมุมของวัด ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ถ่ายทอดความทรงจำและความภาคภูมิใจของประวัติศาสตร์ไทยได้อย่างดีเลยค่ะ โดยวัดพระศรีสรรเพชญ์ก็ได้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและได้รับการขยายและปรับปรุงในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ซึ่งพระองค์ได้สร้างเจดีย์3องค์ที่เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของวัดเพื่อบรรจุพระบรมอัฐิของพระราชบิดาและพระราชเชษฐาของพระองค์เอง แม้ว่าปัจจุบันวัดพระศรีสรรเพชญ์จะเหลือเพียงซากปรักหักพังนะคะ อย่างไรก็ตามยังคงความงดงามและความยิ่งใหญ่ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ยังคงสัมผัสได้ถึงความงดงามและความยิ่งใหญ่เหล่านั้นรวมถึงตัว Mew เองด้วยค่ะ เราเที่ยวจังหวัดอยุธยามาจนครบวันแล้วนะคะ พระอาทิตย์ตกดินพอดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
A few minutes later.
ยังค่ะ ยังไม่จบ พอดีลืมรีวิวร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่วัดมหาธาตุนะคะ ชื่อว่าร้านสโหน่นะคะ เครื่องดื่มที่ Mew สั่งก็เป็นบลูคาริโซโซดานะคะ อร่อยมาก
เอาจริงๆแบบไม่อวย อร่อยสดชื่นมาก เราไปเดินอากาศร้อนๆแล้วเราลองมานั่งกินในคาเฟ่นี้สดชื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ บ๊ายบาย